เก็บให้ดูเลยนะ เก็บแล้วตัดขาให้ดูเลย แล้วก็เก็บดอกลูกเข้ามาด้วยนะจ๊ะ เก็บดอกลูกเข้ามาด้วย ได้ค่ะ งามมากค่ะ สวยค่ะ แล้วมาดูดอกแม่ ดอกนี้ก็สวยค่ะ ไม่มีหนอนเลย โอ้ งามมากเลยค่ะเพื่อนค่ะ For you ค่ะ นี่มันดอกไม้หรืออะไร For you ค่ะเพื่อนค่ะ สวยเนาะ ไปต่อจ้า รู้สึกพี่ญ่าเห็นอีกแล้ว นี่ค่ะ มีสองอัน แม่กับลูก เอ้ย ไม่ใช่ มีหลายอันค่ะเพื่อนๆ นี่ดู นี่ มีอันนี้ด้วย มีจีเขา แล้วก็มีอันนี้ แล้วมีสองอันนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็จีเขานี่ค่ะ นี่จ้ะ ไม่มีหนอนเลย นี่ค่ะ ไม่มีหนอนเลยค่ะเพื่อนๆ มีอีก นี่ค่ะ เอาดอกนี้ก่อน นี่ค่ะ ดอกนี้จีเขา งามมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้เราไม่เอา รู้สึกเขาจะแก่ไป นี่ค่ะ งามค่ะ โอ้ย เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆ เขาได้ฝนเนาะ แล้วเขาก็ขึ้น รู้สึกพี่ญ่าเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วค่ะ ไปเก็บกัน ดอกนี้ไม่ได้ค่ะ แต่ดอกนี้ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นเห็ดคู่เหมือนของเห็ดเกลือนะคะ นี่ค่ะ ขาเขาจะเป็นสีเทา ขาวออกอมเทานะคะ ก็มีวงแหวนนิดๆตรงนี้ แล้วก็มีถุงเท้าเหมือนเห็ดเกลือ หน้าดอกเป็นสีน้ำตาล ใต้ครีบดอกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือคู่เหมือนของเห็ดเกลือจ้ะ เจออีกดอกนึงค่ะเพื่อนๆ <laughs> พอเขาได้น้ำแล้วเขาก็งามเนาะ นี่ค่ะ มีอีกค่ะ พี่ญ่าเจออีก นี่จ้ะ ดอกนี้ไม่เอา แก่ ดอกนี้ได้ โอ้โห เพื่อนๆ ตะกี้นี่พี่ญ่าเก็บออกมาจากป่าไปผัดกะเพราอร่อยมากค่ะ เจออีกค่ะ มีอีก เห็นอีก เราไม่ต้องปิดกล้องกันเลยวันนี้ เก็บเห็ดสนุกมากเลย เก็บเห็ดมันมาก สองดอกค่ะเพื่อนๆ มีดอกนี้นะคะ แล้วก็ดอกข้างหน้า นั่นค่ะ ดอกนั้นด้วย แล้วก็ดอกนี้ด้วย ได้ทั้งสองดอกค่ะ มาเอาดอกนี้ โอ้ ดอกนี้ไม่เอา เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ไปเอา ไปเอา ปรากฏว่าเขาเป็นเห็ดเกลือนะคะ อันนี้คือลักษณะของเห็ดเกลือค่ะ ไม่เอาเนาะ ขออภัยที่ถอน โอ้ เขาแก่แล้วค่ะ ไม่เอาค่ะ มีอยู่สองดอกนะเพื่อนๆ เออ สามดอก นี่มีจีเขาด้วย นี่ค่ะ ขาอวบอ้วน ผัดอร่อยมากเหมือนเนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆ กรุบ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  นี่ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ไม่งามเท่าไหร่ ไม่เอา ดอกนี้อ่อน ดอกนี้งามนะ ดอกนี้งามมาก มาดูเห็ดเกลือดอกนี้ค่ะ ขาใหญ่มาก เห็ดเกลือค่ะตัวนี้ เห็ดเกลือหรือว่าเห็ดไข่มุก โอ้ ไม่ได้ค่ะเพื่อน ไม่ได้ค่ะ ดอกนี้กำลังน่ารักค่ะ เป็นจีเขานะ กำลังน่ารัก กำลังกิน ดอกละคำ โอ้ พี่ญ่าข้ามได้ไงวะ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห งามมาก งามมากจ้ะ โอ้ แมลงเพียบ เอาแมลงออกก่อน โอ้ งาม ไม่มีหนอนเลยจ้ะ ดอกนี้สวยค่ะทุกคน โอ้ หนอนค่ะ โอ้ หนอนค่ะ ไม่เอาค่ะ สองดอกนี้น่ารักมากเลยค่ะเพื่อน น่ารักมากๆ เลย เอามาเก็บกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ ขาขาด ขาหลุด ไม่มีหนอนเลยจ้ะ ได้ทั้งแม่ทั้งลูก ไปต่อจ้ะ กำลังสนุก เก็บเห็ดมันมากเลยวันนี้ มาดูดอกนี้ค่ะ ตั้งเจิ้นเทินอยู่ น่ารักเนาะ ฝนก็ใกล้จะตกแล้วมั้ง เดี๋ยวพี่ญ่าก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ ป่านี้เป็นป่าตรงทางเดินกลับบ้านพี่ญ่านะคะเพื่อนๆ ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลบ้านพี่ญ่านะ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นเห็ดอีกแล้วจ้ะ บรรยากาศป่าในตอนค่ำ ตอนนี้ 1 ทุ่มแล้วนะ ทุกคน โอ้ ไม่เอาดีกว่า แต่เราจะเอาจีเขานี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ญ่าจะขุดเอาจีเขานะ นี่ ดอกระคำ อร่อยนะนี่ ทุกคน มันอร่อยจริงๆ ไปผัดกะเพราอ่ะ อร่อยมากทุกคน พี่ญ่าเห็นอีกแล้วนะ พี่ญ่าเห็นอีกแล้วค่ะ ดอกสวยด้วย นี่เองค่ะ แล้วก็ข้างๆ กัน มันจะเป็นเห็ดเกลือที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดเกลือสองดอกนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้ไหมเนาะ แต่ตอนนี้เราเอาเห็ดตัวนี้ก่อน เห็ดอร่อยของเราก่อน โอ้ เก็บเห็ดแบบรีบๆ นะวันนี้นะ ความที่ติดใจเนาะ เก็บไปผัดกะเพราแล้วติดใจ ก็เลยมาเก็บอีก นี่จ้ะ สวยอยู่ งามค่ะ มาเก็บกันเลยจ้ะ ดอกนี้ได้ค่ะเพื่อนๆ งามมากเลย ดอกนี้ได้ และ นี่ เอาไปลอกหนังออก อย่างนี้จ้ะ เหมือนเห็ดฟางเลยจ้ะ เอาไปจี่หรือเอาไปดาดกับกระทะ อย่างนี้จ้ะ ดอกนี้ก็ได้นะจ๊ะ โอ้ ขาไม่รอด โอ้ ขาไม่รอด โอ้ ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ได้ ดอกตูมอันนี้สวย พี่ญ่าจะเอาไป เพราะเขาอร่อยจ้ะ อันนี้เอาไว้เหมือนเดิม พี่ญ่าเอาดอกนี้ไป เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ย ตั้งอยู่ดอกโดดเด่นมากเลยค่ะเพื่อน <laughs> ดอกนี้ตั้งอยู่โดดเด่นมาก พี่ญ่าเจออีกนะคะ พี่ญ่าเจออีก แต่เดี๋ยวพี่ญ่าพาเก็บตัวนี้ก่อน เขาอร่อยกรุบๆ จริงๆ เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆ ทางเมืองไทยได้กิน เห็ดก่อเห็ดดินเมืองไทยเขาจะไม่กรุบนะ อันนี้เขาจะกรุบกรอบเหมือนเนื้อไก่ เนี่ย เอาไปผัดกะเพราอร่อยมาก พี่ญ่าติดใจ เจออีกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บอีกดอกนึงจ้ะ นี่ค่ะ สวยมาก เพื่อนๆ อ่อนอวบงาม ได้ฝนวันเดียว เจออีกแล้วนั่นค่ะ สองดอกคู่ฝาแฝดนั่นค่ะ นี่ค่ะ โอ้ งามมาก อวบ น่ารัก โอ้ น่ารักมาก เอ้า ขาขาด ทุกคน เห็ดจะเต็มตะกร้าแล้ว แป๊บเดียวเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างดีๆ สะอาดค่ะ ของที่มาจากธรรมชาติสะอาดสะอ้าน ไม่มีสารพิษเจือปน ทุกคน พี่ญ่าเก็บเห็ดแป๊บเดียว มาจอดแป๊บเดียวเองนะคะ ประมาณ 20 นาทีได้ ตอนนี้พี่ญ่าต้องกลับบ้าน ทุกคน พี่ญ่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันเย็นแล้ว พี่มิกจะเป็นห่วงเนาะ เห็ดเยอะมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็กรุบกรอบมากเลย เจออีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาดอกนี้ก่อน งามเนาะ เพื่อนๆ ดูดิ เดี๋ยวไปดอกนี้ค่ะ งามมาก ที่แก่ทิ้งตายไปก็เยอะนะเพื่อนๆ ที่กำลังจะเกิดก็เยอะเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เห็ดชนิดนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ เอาไปผัดกะเพรานะเพื่อนนะ เขาจะอยู่ในป่าต้นบีชนะเพื่อนๆ โอ้ นู่นๆๆๆ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ โอ้ย ไม่งาม ไม่งาม บ่งาม บ่เอา บ่เอา ทุกคน พี่ญ่าเก็บเห็ดแป๊บเดียว มาจอดแป๊บเดียวเองนะคะ ประมาณ 20 นาทีได้ ตอนนี้พี่ญ่าต้องกลับบ้าน ก็ตอนนี้พี่ญ่าเห็นเห็ดแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นเห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า เขาคือเห็ดเกลือจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เขาคือเห็ดเกลือค่ะ แต่งามมากเลยค่ะ โอ้ ไม่น่าได้นะคะเพื่อนๆ เอาเขาไว้เหมือนเดิมเนาะ ขออภัยที่ถอนเขาขึ้นมาเนาะ แล้วก็พี่ญ่าเห็นอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ ดอกนี้ก็ไม่ได้ค่ะ วันนี้เราสวยเลือกได้นะคะ รู้สึกพี่ญ่าจะเห็นอีกนะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วถ้ามีเวลาพี่ธัญญาจะทำกับข้าวให้ดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ไว้แค่นี้จ้า ฝากกดไลค์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ธัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ See you next video. Bye. Love you all. Bye.